งวดก่อนมาโลภอยู่นี่แหละครับผม79นะครับ เป็นเสาตกน้ำมัน อยู่ไม่ได้จนต้องเอามาไว้วัด
อืม
ครับ
อ๋อ
เห็นจัด
ตะกี้อยู่บ้านเพิ่น
ครับอยู่บ้าน
บ้านนี้อยู่บ่ได้เพิ่นก็เล่น
ครับ
เอามาถวายวัด
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวให้ปู่เล่าที่มาให้ฟัง
นี่รักเก่า
กันหลายกล้องนะครับผม
หลักการเก่า
มาทางนี้หน่อย
เดี๋ยว
ถวายเก้าต้น แค่สามห้องนะเขาเก้าต้น
อยู่บ่ได้ที่เจ้าของบ้านเก่าเพิ่น
เพิ่นถวายไม่ตั้งแต่ต้นผู้ตะก่อน
ครับ
หลักการเก่า
อันนี้หลักฐานเก่า
หลักฐานเก่า
แม่นไม่บ่ได้
อ๋อนี่เสาตกน้ำมันนะครับผม
79
บ้านตะเคียน79ตรงๆ
ตรงๆ
ผู้ลบออกจากกล้อง
เอาเด้อ
เต็มเต็มเลย
เอา
อ่าพอแล้วครับ
ไม่ทายเด้อ
เดี๋ยวปูเพิ่นสินั่นเพิ่นสิ
อ่า
อย่าปูทาแป้งก่อนค่าน้ำมัน
มัน มันก่อนมันไหล
ค่าน้ำมันก่อน
มันจะไหลไปดอกมันแรงมัน
ต้นนี่แหละที่ปู่
เป็นนายนะ
ต้นที่เพิ่นให้โชค
จนเพิ่นได้ถวายวัดเนาะ เนี่ย เสาตกน้ำมันงวดที่ผ่านมา79ตรงๆ
เทดำมาลูกเทดำนะแบ่งมาดู
แต่งใส่บ่
แป้ง
เอา
นี่เอาแป้งคือเดี๋ยวแป๊บนึง
ลูกก็คือ
ให้เจ๊ดำไปโลบ
มาก่อนกับเจ๊ดำบักลูก
เพิ่นเลือกเจ้าที่
ปูรูปเอง
อ๋อแต่บางวันนี้ปูว่าให้เจ๊ดำลูก
ครับ
เจ๊ดำไป
นั่นนะ
นี่
ให้ฐานเด้อ กันได้มาปลูกกับเพิ่นได้นี่
อธิษฐานเจ๊
เอา
บ่
เบิ่งกล้องไปนำเลยเด้อ
ผ้าเจ็ดสีบอกปู
มาปลูกกับเพิ่นเด้อเจ็ดสี
ผ้าเจ็ดสีนะคะผ้าผูก
ลูกจังได๋ล่ะปู
เอ้ยมาพี่เบิ่งเบิ่ง
อธิษฐานขอ
เอ้ยเอ้ย วางไม้แท่ง
แป้งว่างไว้ก่อน โอ้
อยู่วัน
แป้งค้อนกันแดดอย่างดี
อยู่วันจ้ะ
ไปอยู่อยู่ติ
ลูกตัว
ลูกติบัดนี้
ลูกเขาเสียงนะ
ลูกขึ้นแม่นบ่ปู
มันขึ้นเสียนมันจะปักมือไหม
สาธุให้แตก ให้ได้สามตัวเด้อ
ไอ้ลูก
วันหน้าสิมาลูกใหม่
ผ้าสีมาปูเข้าต้น
เอาลูก มันเอาใจเห็นบ่ ที่หนึ่ง
ปีหนึ่งว่าท่าน
เอาไอ้ขานปอก
งวดก่อนปู่ก็เป็นคนเห็น79
อันนี้เห็นสีนั่น เลขหา
ข่อยเห็นเลขสอง
สองตอนนั้น
สองหรือห้า นี่อยู่นี่อยู่กล้องข่อยลองกล้องอยู่นี่
ที่เจ็ดก็เลย
47ปูว่า47
แล้วลงคนไทยเด้อ
นี่นะ
ครับ
บังเด้อบังเด้อกูเห็น
นี่ห้าเห็นมาอยู่เถอะ
เห็นบ่
ครับ
ไปเด้อ
ครับ
ดำๆเลยเนาะ ที่หัก ที่เจ็ดไปเจ็ดกันหนึ่ง
47 41ปูว่า
47ตัวเลขเจ็ดหัวนั่งไปทางทิศตะวันออก
อันสีดำนะ
ก็แม่น
เลขสี่ตัวบนไง
ก็เลขสี่สีดำ
แม่สีดำ54บ่
แน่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 เจ้าก็ได้เนาะ
เบิ่งขอโทษเด้อขอโทษเด้อนี่354บ่
โอ้3 3 5 4
ดูไกลดูไกลที่รู้ออกเลือกมือ
เข้าไปใกล้
มีใครเห็นตัวไหนบ้างครับ
เข้าไปใกล้เลย
ดูไกล
เจ้า
ดูไกลเห็น
ซูมตัว
ต้องไกลออกไปสู้ไป
ซูมตัวแต่ซูมข่อยยังเห็น
ก็จะเห็นแล้วนี่ที่
เอาเบิ่งเป็นตัวใด
แต่ว่าเลขสี่น่ะชัด354ค่ะส่วนตัวนะที่เห็น
แล้วแต่ใครเห็นขนาด
ตางโคตาเหเนี่ยพี่น้อง
แต่ที่แน่ๆเห็น43แล้วไปจีดำเห็น43ค่ะ
ก็มี34
แม่นค่ะ
ที่เจ็ด
เจยังไม่เข็ดกับ43งวดที่แล้วเนี่ย
บ่ มันว่ามันอีหลีแม่เพอเวอร์แม่
หมอเจ๊ดำเห็นตัวไหนครับผม
43แม่
43
เออ
คือคนลูก
43
439บ่ตัวนี้ตรงนี้นี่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 เก่าบ่ในโทรศัพท์ข่อยเป็นเก่าได้นี่ เนี่ย
มันอยู่คนละมุม
เออ
ไหนฮะเราไปหาแนวมาสี่เราเห็นละ
สีนั่นตัวใหญ่สีดำเลย
นี่นะ
สามกับชัด
ชุ่มไว้
ที่แรกข่อยเห็นเลขสองเลขห้า
โอ้ไม่ ไม่สิ
สามค่ะ
สี่นี่
เป็นเลขสามเนี่ย
นี่เจ็ดนี่ เห็นคือกันบ่นี่เจ็ด
โอ้ยเจ้าน้อยก็นั่นแน่
มันน้อยกว่านั้นบ่มีแล้วเนาะ
ครับผม
อยู่มุมนี้เลยเด้อพี่น้องอยู่มุมนี้นะครับนี่นี่นี่อยู่มุมนี้เร่งเร่งเร่งเลยครับ
ไว้ลูกผมไว้
เฮ้ย
เสาตะเคียนตกน้ำมันนะครับผม
เจดำลูกมาเองลูก
รูปนี้อีกบ่
ลูกขึ้นนะ
รูปขึ้นดิ มา นี่มา
เจ็บบนด้วย ลูกสีดำหมดอ่ะ
นี่บ่
ต้องมีคน
คุณไปอีก
เอาสัดๆเด้อ
พอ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  นี่
ดูเบียก
เปิ้นไปสีดำนะสีดำ
เออมองสีดำๆคือนั่นขึ้นชัดแล้วว่า
เลข
เลขห้า
เดี๋ยวผมกำลังจะให้เลขหาตัวง่าย
นั่นนั่น
มันมาให้ก็เนี่ย
อะไร
จังสี่โยม
54 51
บ้านนี่จังสี่เด้อ บ้านนี่ที่เขาถวายนี่ ผมสั่นนางแฝดเขาจะเบียนมาคุกเข่าขอยืมแน่
ครับ
อยู่บ้านครอบครัวหนึ่งสามสี่
อ๋อเมียฝรั่งคนรวย
ที่ตอนนี้ เขาบ้านนั่งเนี่ยท่านหรอกตอนนี้ เป็นการว่าขออยู่น้ำขออยู่น้ำบัดนี้มัน ว่าใช่คือโบราณนะแต่คนสมัยโบราณ อยู่กับเบนอยู่กับเบนมาน่ะ
ครับ
ผัวเมีย มาอยู่บัดนี้ก็ได้ขออยู่น้ำแต่ว่าเราไม่ค่อยปากคนน่ะ แต่มันทางบ้านเนาะเป็นทางผีพันผีผ่ำเด็กไปสร้างโบราณเก่าเนี่ย
อืม
มันไม่ห่อนแม่นไม่ห่อนเก่าห่อนไม่ห่อน นี่กัน
เคยเผาบ้านแล้วก็พอที่เหลือก็เอามาถวายวัด
มันไม่ถวายอยู่บ่ได้ไม่ถวาย
อืม
ไม่ห่อนเนาะ
นี่เป็นที่มาของเสาตะเคียนนะครับผม
เราขอเพิ่นเจ้าพุทธาตายายเอ้ยขอเพิ่นเด้อ
ตัวใดกว่าค่ะพระอาจารย์ที่พระอาจารย์เห็น
ที่เจ็ดแต่ว่าเห็น
47
41ที่เรา
บ้านนี้กับเบื้องไกลกับบ้านที่หลายตัวอย่างเงี้ยเด็กเนาะเห็นบ่365เห็นคือยันบ่ตัวขาวเห็นบ่หน้า
มันก็หลายตัวจังเลยปู
เอาบ่ตัวนี้กันมันมาบ่รูปเห็นบ่
เอาเห็นที่แรกนะค่ะพระอาจารย์
เอาตัวที่ปู่ชอบครับ
เจดำเห็นตัวไหนครับผม
เฮ้ยไปเห็น43มาแล้ว
มาคุยสี่เบิ่งเด้อนี่เห็นไหมเบิ่งกูเพิ่นเบิ่งเบิ่งนี่นะอันนี้6 6 3 1แล้วขังเห็นบ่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 
โอ้เห็น
ข้างคางเห็นไหม
เอาตามพระอาจารย์รถพระอาจารย์เห็นตัวใดกับตัวนั่นละ
แต่พระอาจารย์ตอนที่พูดแรกที่แรกพระอาจารย์เห็น147ล่าง
เดี๋ยวนะ
สามตัว635 สองตัว 4147
เอา ซองเบิ่งเอาเด้อซองแล้วก็เบิ่งเอา ว่าสิเห็นเลขเป็นตัวเลขตัวใด
เสาตกมัน
ครับ เดี๋ยวค่อยไปสรุปเบิ่งตัวเลขอีก
เสาตกน้ำมัน
จนได้ขายเขาว่า
ช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้า
ครับผม3ตัว635นะครับผม4147นะครับ เป็นแนวทางเสาตะเคียนตกน้ำมันนะครับพี่ครับอยู่ไม่ได้จนต้องเอามาไว้วัดนะครับผมงวดก่อนได้779นะครับ FC กับแนวทางประจำงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ